เราจะใช้มะพร้าวทึนทึกที่ไม่แก่จัดนะคะ แต่ต้องแบบเอาค่อนข้างนิ่มอะมันจะกินง่ายกว่า เราจะไปที่ตลาดอะค่ะ บอกแม่ค้า ร้านกะทิก็ได้ หรือมันจะมีร้านขายใบตองขายขนมเงี้ย มันก็แล้วแต่ท้องที่นะคะ ก็บอกแม่ค้าเอามะพร้าวทึนทึกไปทำไส้ขนม มันจะไม่แก่เท่ามะพร้าวกะทิ แล้วเขาก็จะไม่ได้ตัดหัวออก เพราะว่าถ้าเราตัดจุกตรงนี้ออกอะมันจะเสียเร็ว ตรงนี้มันจะเป็นแบบ ที่ อย่างเงี้ยมันบาง มันจะทำให้เสียเร็ว เขาก็เลย จะปอกมาแค่นี้ เราก็มาจัดการเกลาๆเอาพวกขุยพวกเปลือกมันออกนะคะ เวลาเราเอาไปใช้เราก็ล้างน้ำก่อน รอบนึง จะทำให้พวกขุยๆมันร่วง ออกมา แล้วก็ไม่เป็นขุยออกมาค่ะ พอตอนเราเอาไปขูดมันจะได้ไม่มีพวกเศษ เปลือกมะพร้าวลงไปใน มะพร้าวเรานะคะ ก็เกลาๆแบบนี้เสร็จแล้วก็ นำไปใช้ได้เลย แต่ถ้าเราปอกไว้อย่างเงี้ย แล้วเรายังไม่ได้ใช้อ่ะ ให้เราเอาน้ำลดไว้ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะแห้งเกินไปแล้วมันจะเสียเร็วนะคะ พอเราเกลาเปลือกมันออกหมดแล้วนะคะ เราก็มาล้างน้ำก่อน ถ้าเกิดเราล้างน้ำนะคะ มันจะทำให้ขุยๆมันไม่ร่วงลงมาเยอะแยะ แม่น้องก็ยังดูมะพร้าวไม่เป็นนะคะ แต่จากการที่ถามเขามาก็คือ ถ้าสีกะลามันไม่เข้มมากอ่ะ มันก็จะยังเป็นมะพร้าวที่ไม่แก่จัด ถ้าสีกะลาเข้มหน่อยอะค่ะ มันก็จะแก่กว่า ถ้าล้างมันก่อน ขุยมันจะได้ไม่ออก จับให้ถนัดนะคะ แล้วเคาะเลย แล้วก็เราจะได้เคาะง่ายๆ มาลุย ยังไม่แยกออกจากกันนะคะ พยายามแบบประคองแบบใช้นิ้วนะคะแล้วประคองมัน ถ้าเราแบบเอาแนบกับมืออย่างเงี้ย มันตรงที่มันแตกมันหนีบมือเราได้นะคะ ให้ใช้ปลายนิ้วจับสูงๆ แม่น้องโดนมาหลายรอบจ้ะ เอ๊ะ ง่ายๆ เนื้อบางมากเลยอ่ะ อันนี้ลูก25 บาทอะค่ะ อ่ะ นำไปขูดได้แล้วค่ะ